สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผล ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคม การทำนายก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวกุมค่ะ ชาวกุมเนี่ยในเรื่องของ งานเงินนะคะ ในเรื่องของดวงดาวเนี่ยต้องบอกว่า มีอาทิตย์นะคะ มาอยู่ในเรือนชะตาคุณ ซึ่งอาทิตย์เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเลยว่า เป็นเรื่องของดวงเลือดเฉิดฉายหรือได้โอกาสใหญ่ๆ มีเกณฑ์มีรถใหม่บ้านใหม่ หรือในบางคนอาจจะเป็นเรื่องของงานใหม่ หรือเรื่องของโอกาสใหญ่เงินก้อนใหญ่ก็ได้ แล้วแต่บางคนอาจจะมีทุกอย่างที่กล่าวมา บางคนอาจจะได้บางอย่าง นะคะ ก็ต้องแล้วแต่พื้นดวงนะ ในเรื่องของ สิ่งที่คุณต้องระวังนะ ก็มีเพราะว่าเดี๋ยวในเรือนชะตาคุณเนี่ย คือมีดาวเสาร์รออยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวมีดาวศุกร์เข้ามาด้วย ซึ่งเขาไม่ถูกกัน นะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องเกี่ยวกับญาติญาติ แล้วก็ เรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศด้วยนะคะ บางทีเนี่ยใครอยู่ต่างประเทศก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพหน่อย นะคะ ระวังเรื่องสุขภาพหรือระวังในเรื่องของการเงิน ซึ่งส้มมองว่าเอาจริงๆอ่ะในเรื่องของโชคลาภหรือว่าการเงินส้มมองว่าดีนะคะ แต่เรื่องที่ต้องระวังเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางแบบนี้นะคะ การเดินทางความร้อนฟืนไฟ นะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับญาติญาติอารมณ์กับเรื่องที่เกี่ยวกับบรรดาญาติญาติพี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ระวังประมาณนี้นะคะนะ พูดง่ายๆว่าญาติพี่น้องบางคนดี แต่ว่าญาติพี่น้องบางคนทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจก็ควรจะห่างๆเลี่ยงๆไปอะนะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างค่ะ มีอะไรจะบอกเพิ่มเติม เริ่มในเรื่องงานก่อนนะคะ ขึ้นไพ่ The Hierophant หัวกลับนะ นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ คุณอาจจะเจอ ลักษณะของความลำเอียง ในการทำงานนะคะ ผู้ใหญ่ ในที่ทำงานหรือผู้ใหญ่ในบ้านในบางคน นะคะ ผู้ใหญ่บางคนลำเอียงหรือสร้างปัญหาให้เราทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจค่ะ นะคะ ขึ้นไพ่นี้ขึ้นมาเลยคือเป็นคนที่อายุเยอะกว่า นะคะ แลดูน่าเชื่อถือน่านับถือแต่ว่า สร้างความอึดอัดใจให้กับเรานะ อืม นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยส้มมองว่า ชาวกุมกำลังจะหา อะไรที่มันอยู่แล้วมันอึดอัดอะ อยู่เดิมแล้วมันอึดอัดอะ คุณจะปลดแอกตัวเอง นะคะ มีวิสัยทัศน์มากขึ้นมองอะไรใหม่ๆ อาจจะเพิ่มธุรกิจเสริมธุรกิจใหม่ นะคะหรือหางานใหม่เนี่ย นะคะมองอนาคตยาวๆเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะคะมันมีเรื่องอึดอัดใจไหมมันมีนะคะเนี่ย แปดดาบหัวกลับ บางทีงานที่ทำอยู่ธุรกิจที่ทำอยู่ นะคะมันอาจจะมีปัญหามันอาจจะมีในเรื่องของความอึดอัดใจหรือภาระงานที่มันเยอะเกินไป แล้วไม่มีใครจัดการให้ เราต้องจัดการตัวเองเอาตัวออกมาเองแบบนั้นอะอืมนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะ กราฟิกต่างๆนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยี สามารถทำได้ดีนะ อ่าสามารถทำได้ดีนะคะส้มมองว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรืออะไรแบบนี้นะคะก็สามารถทำได้ดีอยู่นะคะแม้ว่าจะมี ภาระงานที่ค่อนข้างเยอะนะ Wheel of Fortune หัวกลับนะคะ เนี่ยมันมีเกณฑ์ออกจากจุดจุดเดิมจริงๆด้วยนะ เรื่องของคนรอบข้างคนใกล้ชิด นะคะในการทำงานเนี่ยบางคนต้องบอกว่าเป็นพิษ เป็น toxic สำหรับชาวกุมเลย นะคะซึ่งชาวกุมรู้สึกว่าคงไม่เอาแหละ <laughs> นะคะคงไม่เอาแล้วนะคะอะไรที่เป็น toxic นะจะไม่เอาเลยนะคะ อะไรที่ เรารู้สึกว่าอยู่ตรงจุดจุดเดิมแล้วมันทำให้เรารู้สึก toxic หรือว่ารู้สึกต้องโทษตัวเองเนี่ย นี่ค่ะ ห้าถ้วยหัวกลับ นะคะซึ่งส้มมองว่าถ้าเป็นในเรื่องงานคุณจะออกมาจากจุดนั้นถามว่ามันก็ออกมาค่อนข้างลำบากอยู่นะ นะคะหมายถึงออกมาจากใจอะ toxic ที่มันจะต้องเอาออกมาจากใจอะมันยากแต่ในเชิงรูปธรรมส้มมองว่าคุณออกได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีอาทิตย์ เป็นเสมือนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน นะคะแต่ในเรื่องของใจอะหากเราทำอะไรพลาดไป ให้คิดซะว่าคนไม่ทำอะมันก็ไม่ผิดแต่เราก็อย่าผิดในเรื่องเดิมซ้ำๆเท่านั้นเอง นะคะใช้เวลาในการปรับปรุงดีกว่าใช้เวลาในการโทษตัวเองนะอันนี้ส้มมาขอให้กำลังใจชาวกุมนะ เคยทำอะไรผิดพลาดมาไม่เป็นไรหรอกค่ะ นะคะคนเรามันมัน ชีวิตอะเนาะมันมีขึ้นลงเป็นเรื่องปกตินะ นะคะถ้ามันมีอะไรที่เป็นโอกาสใหม่ที่มันดีขึ้นแล้วเข้ามาในชีวิตเราอะ ก็ขอให้เราแบบ ไปโฟกัสตรงนั้นไปโฟกัสเรื่องดีๆที่เห็นด้วยตาจริงๆดีกว่ามาคิดอะไรกับในสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะมันเสียเวลาแล้วมันไม่โอเค นะนะคะให้กลับมาดูอะไรที่มันดีจริงๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราจริงๆดีกว่าเออประมาณนี้เลยนะคะให้มองถึงความเป็นจริงนะ นะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ เรื่องของเงินส้มมองว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ แม้ว่าจะมีภาระรอบตัวแต่ว่าคุณน่ะสามารถที่จะใจแข็งแล้วก็เลี่ยง คนที่ไม่ดีกับคุณได้นะ เออ ชาวกุมไม่จำเป็นต้องเป็นเดอะแบกนะ <laughs> นะคะ ชาวกุมส้มเห็นเลยว่าส่วนใหญ่เงินน่ะจะหมดไปกับคนรอบตัว ผู้ใหญ่ ญาติญาตินะคะ ซึ่งถ้าเราใจแข็งสักหน่อยเนี่ยเงินจะเหลือเก็บเยอะเลย มันขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจแหละ นะคะ ระวังผู้ใหญ่กลับมาสร้างปัญหาให้ในเรื่องเงินอีกนะคะ นะ แต่มีเกณฑ์นะคะที่ชาวกุมเนี่ย เวลาจะซื้อจะหาอะไรก็คิดถึงคนในครอบครัวนะรักครอบครัว บางทีซื้อที่ดินซื้อบ้าน ช่วงนี้ใช้เงินเยอะเลย กับการที่จะซื้อของใหม่ของใหญ่ให้กับ ไม่ใช่แค่ตัวเองคนเดียว แต่อยากให้กับคนในครอบครัวด้วย จะซื้ออะไรทั้งทีนี่ คิดถึงตัวเองคนเดียวไม่ได้ จะต้องให้คนในครอบครัวด้วย แต่ก็ต้องระวังความคาดหวัง เพราะคนในครอบครัวบางคนเนี่ย เขาไม่ได้เห็นดีเห็นงาม หรือเขาไม่ได้รู้คุณ นะคะ กับสิ่งที่เราทำลงไป เพราะฉะนั้นเอาตัวเองให้สบายนะ เอาตัวเองให้ดีก่อนนะ เรื่องเงินนะ นะคะ แล้วถึงจะไปช่วยเหลือใครนะ นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินเพิ่มเงินเสริมนะคะ แต่คุณก็ใช้เงินเก่ง ยอมรับมาซะดีๆชาวกุม นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาหาเงินเก่ง ใช้เงินเก่งเหมือนกัน นะคะ ต้องระวังการใช้เงินเก่งนะ เพราะว่าภาระนะคะ หนี้สินอะไรต่างๆมันยังมีอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นให้ดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะ เงินเก็บมีค่ะ แต่อาจจะไม่เท่ากับที่เราคิด เพราะการใช้เงินของเราเอง เพราะฉะนั้น save save การใช้เงิน save save การช่วยเหลือคนอื่น มองยาวๆ วางแผนยาวๆ แล้วในช่วงกลางเดือนจะมีเงินเหลือมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ซะอีก นะคะ เงินก็จะเหลือเท่ากับที่เราคาดหวังเอาไว้นะ นะคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราเลือกเรามองนะ นะคะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของ ชาวกุมนะคะ สุขภาพชาวกุมต้องระวังความร้อนฟืนไฟการทำอะไรที่เร็วเกินไป ฮีทสโตรก แสงแดดแบบนี้ค่ะ ตาพร่าเพราะแสงแดดก็ได้นะ โรคผิวหนังที่เกิดจากความร้อนหรือแสงแดดนะ เส้นเลือดในสมอง นะคะ อุณหภูมิที่ต่างกัน เกินไป การทำอะไรที่เร็วเกินไปนะคะ ดูแลด้วยนะ ความเครียด ความดันอะไรแบบนี้นะ เบาหวานนะคะ กรดไหลย้อน เออ ความสะอาดของอาหาร นะคะ บางที เฉลิมฉลองนะ ได้งานใหม่ได้อะไรใหม่ เฉลิมฉลอง ต้องดูความสะอาดของมือของอาหารด้วยนะคะ นะ โชคลาภนะคะมาจาก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ผู้ชายร่างอวบ นะผิวสองสีถึงคล้ำนะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณและการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางออนไลน์ค่ะ อย่างแบบถูกกฎหมาย เช่นการซื้อสลากการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์แบบถูกกฎหมายนะมีเกณฑ์นะ จะทำให้คุณมีโชคนะ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเป็นผู้หญิงที่เป็นคนรอบคอบ จะทำอะไรคิดแล้วคิดอีกที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคได้สามหกนะคะ เลขนำโชคชาวกุมได้สามหกนะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ออราเคิลกันบ้าง แนะนำอะไรนะ ในเชิงบวกนะ แนะนำอะไรในพลังงานสดใสพลังงานดีเป็น guideline ว่าคุณควรโฟกัสอะไรนะ ที่เป็นเรื่องดีๆ แล้วหล่อเลี้ยงให้เกิดเรื่องดีๆในชีวิตคุณนะคะ ใบแรก distractions นะคะ นางฟ้าบอกว่าอย่าไปโฟกัสผิดที่นะ มันจะมีคำพูดของคนที่เข้ามาแล้วมันไม่มีประโยชน์ ให้เลือกรับสาร เลือกรับฟัง เฉพาะ คนที่เขาแนะนำในสิ่งที่ดีกับเรา หรือเขาประสบความสำเร็จมาก่อนหน้าเรา เวลาเขาแนะนำอะไรให้เรารับฟัง แต่ถ้าเกิดว่า เป็นคนที่ชีวิตเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าเราแล้ว มาแนะนำหรือบางทีมันไม่เชิงแนะนำ พูดไร้สาระแล้วทำให้เรารู้สึกไม่ดีอ่ะ อย่าไปฟังนะ อย่าไปฟังคำพูดที่มัน ฟังแล้วไม่ได้ประโยชน์ แล้วเป็นสิ่งรบกวนนะ ปลดปล่อยไปเลยนะคะ บางทีคำพูดเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจที่จะทำความดีด้วยซ้ำนะคะ แต่ ความดีในที่นี้ สิ่งดีในที่นี้คือต้องทำกับคนที่ดีเท่านั้นนะ นะคะ ไม่ใช่ว่า เขาบอกว่าไม่ให้เราทำความดีคือไม่ให้เราไปทำความดีกับคนขี้โกงอย่างเงี้ย อันนั้นเขาเตือนถูกแล้วนะ นะคะ คุณต้องทำดีกับคนที่ดีกับคุณนะ ถ้าใครเขาห้ามไม่ให้คุณทำดีกับคนขี้โกงนั้นเขาเขาแนะนำถูกแล้วนะ นะ forgiveness นะคะ ให้อภัย อ่าในที่นี้คือ ให้อภัยแต่ไม่ต้องไปช่วยเหลืออีก ให้อภัยแต่ไม่ต้องไปสุงสิง นะ ไม่ใช่ว่าให้อภัยแล้วไปช่วยเหลืออีกนะ ชาวกุมภ์นะ นะคะ คือให้คุณจริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะ นางฟ้าบอกว่าไพ่ใบนี้คือ ให้คุณปลดปล่อย toxic ออกจากใจ เหมือนกับว่าการที่เราเจ็บแค้นใครอ่ะ หรือโกรธใครอ่ะ มันเหมือนเป็นการเอาก้อนหินหนักๆมาใส่ใจตัวเอง แล้วมันทำให้คุณอ่ะ เหมือนชีวิตไม่ได้ติดปีกอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้อัพใจตัวเองให้สูงขึ้นอ่ะ เพราะฉะนั้น ละลายความโกรธแค้น ความดำมืดในจิตใจออกไปนะคะ นะ ให้อภัยตัวเองด้วย ให้อภัยเขาด้วย ไม่ต้องไปตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงทำ เพราะคนเรามันก็มีทั้งคนที่ชอบไม่ชอบเป็นเรื่องปกติ อย่าเอาใจไปฝังกับคนที่ไม่ชอบหรือทำไม่ดีกับเรา นะคะ ปล่อยวางแต่ไม่ต้องไปสุงสิง ระมัดระวังตัวนะดีแล้ว แต่ว่า อย่าเอาความรู้สึกดำมืดมาบั่นทอนใจเนาะ แล้ว แล้วจิตใจเราจะสูงขึ้น ทำอะไรก็ได้โฟกัสที่ตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ Time out ผ่อนคลายนะ เออ ปล่อยวางผ่อนคลาย หาเวลาให้ตัวเองได้เป็นส่วนตัว บ้าง นะคะ หาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้าง ซึ่งมันไม่ต้องใช้เงินมากเลย หาเวลาให้ตัวเองได้เปิดหูเปิดตา เดินเที่ยวเล่นสวนสาธารณะ หรือว่าจะอยู่กับตัวเอง บางคนชอบอยู่กับตัวเองเนี่ย ฟังเพลงหรือนั่งเหม่ออะไรก็ได้นะคะ ผ่อนคลายบ้างค่ะ เราไม่ได้ขี้เกียจ ต้องให้เวลาตัวเองได้ผ่อนคลายบ้าง แล้วมันจะทำให้ พูดง่ายๆมันไม่เครียด นะ อะไรที่มันเป็นโรคที่เกี่ยวกับความดงความดันความเครียดมันก็จะลดน้อยลง มีพลังงานดีๆไปทำในสิ่งที่ดีในเรื่องของการทำงานดีๆมากขึ้นนะ ไอเดียในการทำงานก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณชาวกุมนะคะ ขอให้ชาวกุมมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ